Bilden kommer då då. สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับแม่น้องเอมิลี่คือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้แม่น้องเอมิลี่ พามาเก็บผักกูดจ้ะ ลงผักกูดงามๆ <laughs> กำลังอ่อนๆงามๆนะจ้ะพี่น้อง อืม เบิ่งเห็ดจ้ะพี่น้อง เบิ่งดอกนี่ เบิ่งอยู่ในผง เห็ดตุปุอยู่ ลืมมีดอีกแล้วมื้อนี้ว่าแล้วตัวเอามีดมาแล้วเอาออก โอ้ย นี่พี่น้องท่านได้เก็บ กลับไปเอามีดอีกก่อนอย่ามาเอาเด้อผู้ใดก็ได้ ปีที่แล้วกลับไปกลับมาเหลือตั้งแต่อันตอไหมพี่น้อง ปีนี้ยังทันได้โพสต์ลงเฟซดอก เดี๋ยวเพิ่นสิมาเอาก่อน อันนี้คือมาจองไว้จ้ะพี่น้อง ยังทันได้ตัดเด้อเนี่ยพี่น้อง เบิ่งกำลังออกกำลังงามเลยพี่น้องแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องนี่ เฮ็ดกระด้างยำกุดๆเลยนี่ เบิ่ง อืมไปเอามีดไปเอามีดพี่น้อง ได้แกงหนึ่งพอดี ป๊าดพี่น้องเบิ่งหน่อไม้หน่อไม้ผักบุ้งฝรั่งจ้ะพี่น้องป๊าดกำลังอ่อนๆเลยพี่น้องป๊าดเบิ่งงามคักเอาแม่ลี่มาหักนำได้เป็นหยังเป็นน่ะอืมงามเลยพี่น้องอุ้ย Ett två tre
Mm.
fyra อืมหนึ่งสองเอาสามตัว
De hörde inte bilen. Kan du zooma in? Mm.
De står och titta. De tittar också. ยืนมองกล้องยืนมองรถพี่น้องอืม
Tre stycken.
อืม Små kanske pappa mamma det. Är det? อืมยืนเบิ่งบ่หลบเลย De inte pekar något stånd samma sten va?
Mm.
อืม
Skulle man haft.